โอ้ยวันนี้แดดจังเลยค่ะ แดดจ้าเลย มายายจะพาไปดู ต้นไม้ดอกไม้นำโชคมาแล้วนะ นี่เขาเรียกว่าต้นอะไรคะ ต้นมรกตนำโชคใช่ไหมคะ ออกดอกพอดีเลย ในนี้จะมีโชคมีลาภดอกนี้เป็นต้นไม้มงคลนะคะ ถ้าบ้านไหนมีจะมีโชคมีลาภนี่ดอกออกมาเลยตั้งสวยเลยค่ะ มาดูกัน ดอก เขียวมรกต โชคลาภปังๆนะคะ งวดนี้ ยายถูกมาแล้ว8 งวดติดๆกัน ค่ะ มาดูต้นไม้อันนี้ก็เป็น สะพาน เงินสะพานทองนะคะ แล้วแต่จะเรียกค่ะ สวยๆ ต้นไม้นำโชคค่ะ ยายจะพาไปดู สวนยายวันนี้ไม่ได้รดเลยค่ะ เพราะว่ามันแดด รดไม่ทันแดดมาก่อน เอาไว้วันหลังนะคะ